โอ้พี่น้องดูครับผม มื้อนี้ขี่รถมาเล่นครับผมนี่ หลังโรงงานพี่น้องโอ้ ถ่ายเถอะพี่น้องครับโอ้โห เป็นพันๆตัวเลยพี่น้องดูครับ โอ้ ดูครับ คักอยู่พี่น้องโอ้ ดูครับ ฝุ่นน้อยน้องโอ้ ฝุ่นนะครับ บ่เคยมานำนี่เลยพี่น้องอยู่แต่ในป่านู่นนะครับ นี่ก็ในป่านะครับผมแต่ว่ามันติดโรงงานนะครับ โอ้ดูครับ หมู่เพิ่นบอกว่ามีนกลงลงนี่ครับผมผมก็เลยขี่รถมาดูครับผม ป๊าด หลายโพดพี่น้องโอ้ดูครับ เป็นทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกัน <laughs> หมานบ่หมานต้องรอรับชมแล้วพี่น้องส่ำนี้นะครับ ไปลองเบิ่งไกลๆพี่น้อง ไปดูทำเลนำครับผมว่ามีที่ซุ่มหรือเปล่าครับ ระยะประมาณเกือบร้อยเมตรพี่น้อง เดี๋ยวเอากล้องวัดระยะมาอยู่ครับผม เดี๋ยววัดให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ ไกลอยู่พี่น้อง มันตกใจข่อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวกิ่งไม้พี่น้องปั๊บ ไปแล้วครับ โอ้ หลายโพดพี่น้องคักดูครับผม ต้องหาทำเลนางซุ่มก่อนแล้วพี่น้องระยะประมาณร้อยกว่าแล้วครับผม นั่งดูทำเลก่อนพี่น้อง มื้อนี้ นี่นะครับ บ่มีมองซุ่มนะพี่น้อง มีอยู่มองนี่มองเดียวนะครับผม ระยะน่าจะเจ็ดสิบกว่าเมตรนะพี่น้องโอ้ ไกลเกินครับผม นั่นนะครับ ทางกลางมันนะพี่น้องมันเกาะอยู่ทางกลางมันนะครับ ตอนนี้มันบินไปอยู่ครับผมหามองลงอยู่ครับ คนก็บ่มีมองซุ่มพี่น้อง แต่มันมาลงน้ำข้างๆนี่ก็พอได้ยิงอยู่ครับผม อันนี้ไกลสุดนะพี่น้องห้าสิบห้าเมตรครับผม แล้วมันลงกันอยู่น้ำนุ่นนะพี่น้อง ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับผม แล้วก็ทางกลางนี่ครับทางกลางนี่ร้อยเก้าครับผมโอ้ มันไกลพี่น้อง อันนี้ ไกลสุดแล้วครับผม แต่มันลงน้ำนี่ก็พอได้ยิงอยู่ครับ ห้าสิบกว่าเมตรนี่นะครับผม นี่นะครับ แต่มันลง น้ำนี่ก็พอได้ยิงอยู่นะครับผม แต่มันเกาะอยู่พูนนะพี่น้องทางพูนนะครับ มันไกลเกินครับ ร้อยกว่าเมตรนะครับผม แล้วก็ ทำดีครับ มีมองนี่มองเดียวเลยพี่น้องให้ทำซุ่มนะครับ ไม่ได้นะครับผมนี่ไกลเกินนะครับ ข้างล่างก็เตี้ยนลงเลยพี่น้องออกเลยครับ บินอีกแล้วครับ <laughs> ถ้าไปอยู่ช่างล่างผลกัด ก็สิได้อยู่ครับผม มื้อนี้มาเบิ่งทำเลไปก่อนครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยเจอกันครับ อาจสิมา ให้จัก ตัวสองตัวยังดีพี่น้อง นกหลายอยู่ครับ แต่ผมมีปัญญาเอามันครับพี่น้องไกลเกินครับ ไปเจอกันครับผม